วันสุดท้ายของการเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและกีฬาในโครงการเติมยิ้มให้น้องชายแดนใต้ยังคงได้รับน้ำใจจากหน่วยงานและประชาชนอย่างไม่ขาดสายนะคะทำให้ต้องเพิ่มรอบในการขนส่งสิ่งของอีกครั้งในวันศุกร์นี้ค่ะ นายอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทร่วมรับมอบสิ่งของทั้งจากสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์มอบชุดหนังสือและสื่อการศึกษารวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมบริจาคอุปกรณ์กีฬาบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นมอบอุปกรณ์กีฬาอาทิลูกฟุตบอลวอลเลย์บอลและตะกร้อเช่นเดียวกับ เอส ซี จี มอบอุปกรณ์กีฬามูลค่ากว่า แปดหมื่น บาท ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นโดยนางสาวชนทิชาทรัพย์ไพบูลย์เลิศมอบชุดกระสอบทรายนวมชกมวยและเสื้อนางสมทวินนิลกรวัย เจ็ดสิบหก ปีในนามของบริษัทคอมเมตอินเตอร์เทรดจำกัดและครอบครัวพิบูลสวัสดิ์มอบภาชนะเมลามีนมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทขณะที่ดีเจคลื่นซี้ด FM เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นอกจากจะนำเสื้อยืดมาร่วมบริจาคแล้วยังช่วยกันลำเลียงสิ่งของขึ้นรถขนส่งของบริษัทไปรษณีย์ไทยซึ่งสำนักข่าวไทยอสมทได้ลำเลียงสิ่งของบริจาคส่งไปยังพื้นที่อีกสามคันรถเตรียมทำพิธีมอบในวันศุกร์นี้และจากการที่มีผู้นำสิ่งของมาบริจาคอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องเพิ่มจำนวนเที่ยวการขนส่งอีกรอบในวันศุกร์นี้ค่ะ
ปิดท้ายข่าวภาค